นี่ก็เช็ควาล์วอยู่นะครับ ไอ ดี ไอ เสีย ตัวบนประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์มิลลิเมตรนะครับ ตัวล่าง ศูนย์จุด หนึ่งเจ็ด นะครับ อ่า อันนี้เวลาก่อนจะตั้งวาล์วนะครับ ต้องดูให้ ไอ ดี ไอ เสียทำงานก่อนนะครับ เวลา ไอ เสีย เอ่อ ไอ ดี คลายนะครับ ก็ให้มาดู mark ตรงไหมนะครับ mark ตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดเงี้ย มันต้องตรงเป๊ะนะครับ ต้องตรงเนี่ยกับจุดเล็กๆนะ ต้องตรงกันนะครับ แล้วก็ตรงแม่เหล็กก็ต้องตรงนี้นะครับ จุดเล็กๆที่โรงงานเขาทำมาไว้นะครับ แล้วก็มาเช็ควาล์ว ไอ ดี ไอ เสียนะครับ ตัวบนก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวล่างก็ ศูนย์จุด หนึ่งเจ็ด นะครับ ไอ ดี ไอ เสียนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็รอประกอบ